ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็
ครับสวัสดีครับ
มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยครับ เห็นรถเราเป็นไงเนาะครับผม
โอ้ มักอยู่ครับเห็นแล้ว
มักอยู่ดอกเนาะ
ครับ
ถือใจตามที่สั่งไว้อยู่ดอกเนาะ
ครับติดใจอยู่
ครับผม อันนี้เขาอยู่บ้านไหนเนาะครับนี่
พุทธกอยครับ ตำบลโนนตาลอำเภอท่าเทน
จังหวัดนครพนม
ครับ
โอ้มาถึง มายามใดก็เดินยามนั้นแหละครับนครพนม
ครับ
ครับผม อ่าจังใดก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ก็พบกับผมวิชัย ptt นะครับ วันนี้มาส่งเทรลเลอร์อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็มาถึงเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าอยู่ หมู่บ้านอะไรครับ ผมตำบลอะไรครับ
อยู่หมู่หมู่บ้านตำแดงตำบลตำแดงครับ
จังหวัดเพชรบูรณ์เนาะ
ครับ
ก็มาถึงจนได้นะ
ครับ
จนแล้วจนรอดสั่งหลายเดือนอยู่
ครับสมสมการเราคอยครับ
สมการรอคอยนะฮะ ดูแล้วก็พอใจอยู่นะครับเนาะ
ครับผม
อืม
เหล็กดีอะไรดีหมดครับ
ครับเหล็กถี่ดีเนาะ
อ่าหนา
หนาดีโอเค เดี๋ยวยังไงก็ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เงียบยังไงกันอ๋อเงียบยัง
ทดสอบครับ มีหอดเขียดตาย แลนน้ำกลนมา <laughs> รถเยี่ยวกระเด็นกระดอน ครับกลับมาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ ทดกำลังทดสอบใส่พอดีครับอย่างสูงเลย โอ้รุ่นนี้สูงเนาะยับได้อีกอยู่เด้ผมว่า ยับลงหลีกเลยอีกหูหนึ่งอยู่ มันเลยสูงแต่ว่าสูงก็พอดีแล้วมั้ง เบิ่ง ครับเบิ่งเราเป็นเดเนาะครับ
ก็มักอยู่ครับ
มักอยู่ดอกเนาะ
พอใจอยู่ครับ
ขอใส่ <laughs> ถ่าโดนจังหน่อยเด้อขอตัวหลายๆ
ขาโดนครับ ครับผม
มันงานมันหลายหลายจนว่าลงสาวกันนะครับ จนได้ไปนำเอา <laughs> อันนี้เขาอยู่บ้านไหนเนาะครับขออนุญาตนะครับ
อยู่บ้านโนนคูนครับ
มันคูน
อำเภอมันจาครับ
อำเภอมันจาขอนแก่นเนาะ
ขอนแก่นครับ
ครับรีวิวให้อยู่ครับรีวิวให้
มักแข็งแรงทนทานอยู่ครับ
นนดานอยู่เนาะเป็นตาใสอยู่ดอกเนาะ
ครับ ครับ
สีกะ งามอยู่ดอกเข้ากับตัวรถอยู่
งามอยู่ครับ เขาท้ายอยู่ครับ
ครับท่าน สมราคาสมกว่าเราคอยอยู่ดอกเนาะ
ครับผม
ครับผมโหลดมานิดนึงครับ อันนี้ก็เป็นเหล็กรางน้ำห้านิ้วนะครับ เสริมด้วยสามนะครับ ก็ให้เขาให้กระทาไม้ครับ ใส่ได้มีฝาท้ายนะครับ อันนี้ก็ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยครับผมบ้านลูกค้าหลังง่าย ไปส่งแต่ยามมื้อคืนนึงเลยก็ได้รีวิวแต่ยามมื้อคืน ลูกค้าว่ามามาแต่เว้นเด้อมันสิได้รีวิวสวยๆว่าซั่นเอาได้ส่ำนี้แหละเด้อ <laughs> ยังฟ้าวหลายเดี๋ยวท่านขออนุญาตจบเลยเพียงเท่านี้นะครับเนาะเดี๋ยวขอขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ